มาจ้าพี่น้องมาตำกล้วย ตำกล้วยตำกล้วย จ้า ฝนสิตกฟ้าวตำก่อน ลมวีวีมาแล้ว บ่เคยตำจักเทื่อเด้จ้ะนี่ โอ้ยลม ใส่เสื้อขาวถือยางกล้วยซะเนาะ โอ้ยจะฟ้าวตกเด้อ ลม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  น้องจ๋า ตำกล้วย ตำกล้วยใส่บักกันม่วงหาวมะนาวโห่ <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง คงสิตำได้คือกันล่ะค่ะ เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่มันเปรี้ยว มันก็เข้ากันกับกล้วยอยู่ดอก โอ้แต่แซ่บคัก ใส่บักนาวค่ะ พอเนาะค่ะเนาะ รสใส่อีกเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย มาเบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องจ๋า ชิมก่อนค่ะ ตำกล้วยตานีใส่บักมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาจักหน่อย พี่น้องเอ้ย ค่ะ มา นี่ จะตำไปกินที่โรงงานเด้อค่ะ อันนี้เอาใส่ถาดให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งก่อน ว้าย